รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คอสเมติก ตั้งแต่เกิดสภาวะน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ บ้านเรือนในชุมชนแห่งนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก หลายคนคอยการช่วยเหลือ
แก้ว
แต่สำหรับชาติ
ค่าแรงพี่
เขาออกรับจ้างซ่อมแซมทุกอย่างเพื่อหารายได้มาช่วยตัวเองและครอบครัว
ไปช่วยซ่อมบ้านลุงอบมา
พี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยก็ต้องทนน่ะ ดูสิบ้านเรา ต้องเก็บเงินอีกสักก้อนน่ะ ถึงจะทำได้ทั้งหลังอ่ะ แต่แก้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่จะพยายามรับจ้าง เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
จ้ะพี่ชาติ อืมอย่าร้องนะลูก
อ้าวแก้ว ได้ข่าวว่าผัวเองน่ะไปรับจ้างซ่อมบ้าน
จ้ะพี่พอดีจะเก็บเงินซ่อมบ้านด้วยนะจ๊ะ
โอ้ย จะต้องดิ้นรนซ่อมไปทำไม เดี๋ยวหลวงเขาก็มีงบมาช่วย บ้านเราอะเสียหายไปเท่าไหร่ เขาก็จ่ายตามจริง
รอไปเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆบ้านก็ทรุดโทรมหนักลงอะไรที่ซ่อมได้ก็ซ่อมกันไปนะจ๊ะพี่
จะซ่อมไปทำไม พี่อะรอให้ราชการเขาช่วย พี่ไปก่อนนะ
พี่
หึ
เงินที่พี่รับจ้างซ่อมบ้านกับเงินที่ฉันรับจ้างเลี้ยงเด็กอ่ะมันพอที่จะซ่อมบ้านเราแล้วนะ
ชาติ
อ้าว
อ้าว
วันนี้ว่างไหมอะไปซ่อมบ้านให้พี่หน่อยนะ
ว่างแล้วพี่ ว่าแต่พี่เหอะไปทำอะไรมา หน้าตาถึงได้ยับเยินขนาดนี้ครับ
ก็พี่อะจะแกงอ่อมให้ลูกกินโอ้ยฝาเพดานบ้านอะมันพังลงมา จากแกงอ่อม ก็เลยเป็นอ่วงมรไทยแบบนี้แหละ
อ้าว
โอ้ย
บ้านพังเหรอพี่
จ้ะ เนี่ยพี่ก็รองบช่วยเหลือ แต่ตอนเนี้ยคงต้องหางบซ่อมตัวเองแล้วก็ซ่อมบ้านก่อนแล้วล่ะ แต่ว่าชาติว่างใช่ไหมไปดูบ้านให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวผมไปครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
บุคคลที่พอที่จะทำอะไรได้แต่ก็ยังไม่รอทำแต่ผลสุดท้ายก็เกิดผลต่อตัวเองหรือเกิดผลต่อครอบครัวของบุคคลนั้นเองนั่นคือหมายความว่ารอคนอื่นมากทั้งๆที่พอที่จะทำได้ฉะนั้นเนี่ยพุทธศาสนานั้นพระองค์ท่านได้พยายามให้ตัวของเราเองนั้นมีความภาคเพียร นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรรคเรื่องของผลเรื่องของคุณงามความดีเรื่องของอะไรต่างๆไม่ต้องไปรอโชคชะตาไม่ต้องไปรอให้คนอื่นเข้ามาทำให้เพราะว่าเราสามารถที่จะทำเองได้เพราะว่าศักยภาพของมนุษย์หรือแม้แต่ตัวของเราพอที่จะทำได้ก็ทำไปเถิดท่านนะไม่ต้องไปรอคนอื่นฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะเหมือนกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้เราพอทำได้เรามีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นความภาคเพียรของเราเราทำให้สำเร็จได้ฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเราภาคเพียรถึงที่สุดแล้วก็สมกับชื่อว่ามีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในตัวของเราเองเรียกว่ามีอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสียาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนใครอื่นได้เล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ฉะนั้นนั่นแหละพยายามถึงที่สุดนั่นแหละอย่าไปรอคนอื่นเลยตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนใครอื่นได้เล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้